เอ้า สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงเลยพี่น้องปองปายเนาะ บ่ได้ไปไสพี่น้องยังไม่มีเพื่อนไปไหนเลยเนาะพ่อน้องเท็นก็ไปเฮ็ดงานแล้ว เด็กๆก็ไปโรงเรียนหมดแล้วจ้าเนาะ อยู่บ้านคนเดียวพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกปรอยๆ พ่อน้องเท็นก็ไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องจ้าเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ถืก รางวัลกันเมื่อวานเนี่ยเนาะ FC ยายเด้อ FC ยายผู้เขามา เบิ่งใหม่หรือเก่าเนาะ คุณยายข้างบ้านเนี่ยเสียชีวิตแล้วเด้อ หลายเดือนแล้วเนาะ เสียชีวิต ตั้งแต่แม่น้องเท็นเขาไปกรุงเทพฯกับเสสายแดกคนใดพี่น้องเอ้ย มื้อนั่นแหละ จักเดือนอีหยังเนาะ เฮาก็จำบ่ได้ หลายเดือนเติบแล้ว เพิ่นเสียชีวิตแล้วเด้อเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปหานะ เพิ่นเสียชีวิตด้วยโรคชราเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฒ่าเนาะ เฒ่าแล้ว คอมเมนต์อยู่สองเทื่อหรือสามเทื่อนี่แหละ เพิ่นมาถามเฮาว่า คุณยายข้างบ้านเป็นยังไงบ้าง เฮาก็ตอบไปในเมนต์เลยว่า คุณยายเสียแล้ว อันเพิ่นก็ยังถามมาอยู่เนาะ <coughs> บ่แม่นเสียได้ 5-6 เดือนแล้วบ่จักพี่น้อง ตั้งแต่แม่น้องเท็นเข้าไปกรุงเทพฯกับเจ๊สายแดกเนี่ย หลายเดือนแล้ว ไปหาพี่น้อยอยู่กรุงเทพฯนะ มันเฮาก็เมือลาว ดำนาก็ 2 เดือนแล้วเนาะ น่าสิประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยพี่น้อง เพิ่นเสียชีวิต ยายเสียชีวิตแล้ว จักสิไปถ่ายคลิปหยังพี่น้อง อยู่ผู้เดียว คันอยู่ลาวแค่นี้เนาะ มีหมู่มีพวก มีน้องมีหลาน มีน้องกร มื้อนี้โทรหาบักกรสามเทื่อแล้ว <laughs> เหงา บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ โทรหามันสามเทื่อแล้วมื้อนี้นะ เต้น เต้นนะ เว้าเป็นเนาะ เมื่อวานกับ <coughs> พี่สาวทั้งอยู่ เดี๋ยวประเทศยังเนาะเพิ่นซอยซื้อลอตเตอรี่พอน้องเท็นเนาะเจ็ด เก้าใบพี่น้องจ้า เก้าใบเพิ่นซื้อ13โอ้ยังไงเพิ่นถืออยู่พี่นัดเพิ่น ประเทศอังกฤษ ซื้อ13ทั้งสองใบเนาะ มันออก31ซะ <coughs> แล้วแม่นถือกันไหมเขาได้โอนกลับเนาะมันงวดก่อนงวดที่มันออก050พี่น้องตาเนาะเลขท้ายนะ เพิ่นได้สามใบเขาก็โอนกลับเนาะปู่ เดี๋ยวตอนแรกมาเนี่ยปู่เพิ่นสิตรวจให้ลอตเตอรี่ก็ได้ ตรวจรางวัล ก็ ขอบคุณพี่ๆหลายๆเนาะที่อุดหนุนหมู่น้องเท็น ซื้อลอตเตอรี่ซอยเพิ่น เฮาก็ขายซอยได้ประมาณ20กว่าใบนี่แหละ นี่ก็ไปเฮ็ดงานแล้วพอน้องเท็นกับพี่น้องจ้าเนาะ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน <coughs> ทำงานกินไปวันๆเลี้ยงสิ ลูกกำลังกินกำลังใส่ น้องเท็นก็อีกปีหน้าก็ขึ้นม.1แล้ว เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งเราสิไปรีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องหกหกอีหลี บ้านยายน่ะรกมากเลย <coughs> แต่มันบ่มีไผอยู่เนาะ ตอนยายเราอยู่ยังว่ามีหลานสาวจ้างเขาจะมาถางหญ้าถางป่าให้ นี่ก็ เกือบท่วมบ้านแล้ว ยายก็ท่วมบ้านแล้ว อีกไม่กี่วันก็แม่น้องเท็นจะไปลาวแล้วพี่น้อง ไปทำบุญให้ยายให้ตา ออกกระสาบ แล้วก็ สุรินทร์ก็จะ21ห่อข้าวต้ม 22ก็ไปตักบาตร เป็นศาลใหญ่เนาะเขาเจ้าทำจากศาลใหญ่เนาะ เป็น โดนตาโดนยายเนาะภาษาเขมรก็ เบนทมเบนตูน อ้าว เก็บเสื้อผ้ามาเพราะว่าฝนหยุดอยู่แล้ว ก็ดีใจนะผู้ถืกรางวัลเนาะ แล้วก็สู้ต่อไปพี่น้องจ๋าเนาะ ป่านนี้คุณย่าก็ไปเกิดแล้วแหละ เสียไปหลายๆ เดือนแล้ว ใส่บาตรหยาดน้ำฮ้องหาอยู่ แต่ว่าหลานลาวก็ยังมาหัน เอาข้าวมาให้แมวคู่มื้อเลยพี่น้องจ๋าเนาะ หลานสาว หลานยังมาหาทุกวันเลย จะไปเฮ็ดงานอยู่เมืองจะแวะมาหา ตอนเพิ่นเสียใหม่ๆ ก็คักแล้วแม่ดาว่าตอนนั้นมันยังมีโรคเนาะ เพิ่นก็เอาข้าวเอาน้ำมาวางไว้บนแคร่แหละ ไว้ให้ยายกิน ส่งข้าว ส่งข้าวยาย ยุงหลายพี่น้อง คนยุง บ่มีหมู่ บ่มีหมู่เนาะ ก็ย่างไปหาบ้านยายดาแน่ เฮาก็ได้ ย่างไป มานอนเล่นบ้านลาวแน่ มาเก็บเสื้อผ้าให้ย่า ฝนตก ฝนตกก็บ่แฮงดอกพี่น้อง ปรอยๆ แต่วันเสาร์ก่อนน่ะติตกแฮง พอน้องเท็นมาไปเฮ็ดงานพี่น้อง ปิดผ้าใบอยู่เบิดมื้อ ฝนมันแฮง เปิดเข้าเปิดออกอยู่เบิดมื้อเนาะ เมื่อยพี่น้อง แบบแบกของเนาะ ขึ้นชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 บางบ่อนกะ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 วันเสาร์ห่อข้าวต้มอยู่ลาวนะ วันอาทิตย์ตักบาตร เฮ็ดห่อกระสาบ ให้ตาให้ยาย ให้พ่อให้แม่ ทำบุญตักบาตร คันพ่อน้องเท็นอยู่ยังว่าเออจะไปหานั่นหานี่เนาะ อันนี้อยู่ผู้เดียว จักสิไปถ่ายหยังพี่น้อง พี่น้องก็เริ่มเบื่อแล้วแหละ บ่มีแนวถ่ายให้เบิ่ง พี่สาวยังบอกว่า นอนมาอยู่ไทยนะวิวไม่ค่อยดีเลยเนาะ เพิ่นว่าแม่นอีหลีพี่น้อง วิวบ่ดี อยู่บ้านยังเขาว่า เออ คลิปละพัน พันปลาย 2,000 เนาะวิว แล้วก็ถ่ายไปพี่น้อง บ่มีเบิ่งก็แม่นลงนะ เขามีหน้าที่ลงเนาะ ลง อาชีพเฮาแล้ว บ่มีคนเบิ่งก็ลง คือแม่มันนี่นะเนาะ คือบ่ได้ฮอดค่าเน็ตบ่ได้แต่ละเดือนก็ได้ รับทราบไปเด้อ FC คุณยายเนาะ ว่าคุณยายน่ะเสียชีวิตแล้วเนาะ เสียหลายๆเดือนแล้วเด้อ วันนี้ก็สิได้ลาเลยพี่น้องจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี